สวัสดีครับทุกคนครับผม คืออันนี้มาใส่เบ็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่สิมาถ่ายตอนเช้าตอนมากู้ให้เบิ่งครับผม มานบ่มานมาเบิ่งกันเลยครับ นี่วะ เอาหลังเป็นเบ็ดคือเป็นท่าน โอ้พุ่นน่ะ
ตาย
ตายเลย โอ้
พอไง
พ่อใหญ่
โอ้มาเริ่มเทิมเลย
โอ้ไหนขึ้นมาเบิ่งดู โอ้ย
โลพุ่นละ
ของแท้
โอ้มาเริ่มเทิมเลย
โอ้โห โอ้ทำมาเบิ่งขึ้นนี่บ่ตายดิเนาะ อือหือ มานแล้วมานแล้ว โอ้ ใหญ่ก้นขวดอีก โอ้ โหดแท้ เหี้ยว อย่างนี้ว่า โอ้กำเตรียมมือเลย ใหญ่ก้นขวดอีกเว้ยเนาะ มันมันครับมันมัน
โอ้ใหญ่ หากระต่าย
ถุงเดียวนักตึงเลย มารุ่นอีกหลังนี่ครับ เฮ้ย ฮัน นั่นนั่นนั่นกินอีกแล้ว
ยัง ยังนวดนวดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไป
ยังนวดนวดอยู่ผม
นี่นี่นี่ ใหญ่ปะ ใหญ่ไหมมาลุ้นกันเลย โอ้ ใหญ่กัน โอ้ โอ้แล้วเทียบกับตัวนี้จะเลยอายกันเลยเว้ย เป็นลูกมันเลย <laughs> โอ้มันมันครับสองตัวแล้วครับผม แต้มที่สอง เข้าไปแล้ว มันกินรอบเช้ามั้งนี่ มันขึ้นโอ้ยยังยังยังเดินอยู่เดินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตัวใหญ่ปะ โอ้ใหญ่ปะ โอ้เบ็ดกับหาก็ท่าน เอาดีเด้อเอาดีเด้อ โอ้ตอนมายามบ่ได้ครับเมื่อคืนนี่เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม ตอนใส่ใส่เด็กเนาะ ใส่ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละ มายามรอบหนึ่งบ่ได้ เลยว่าเอาไว้แต่ถ่ายตอนเช้าครับ เนี่ยขึ้นหน้าหนอขึ้นมาเถอะ โอ้นี่โอ้โห
สวยสวย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว สวยสวยเลย
มาได้ขังอยู่นะครับ
สวยสวยสวย
มาได้ขังอยู่ครับกันเลย
อย่างที่สามครับผม กำเต็มมือเลย พวกเขาเอายางใส่ฟังนั่นไว้อีกไข่เลยเนาะ มันเข้าไปแล้วครับผมแต้มที่สาม โอ้โห โอ้โห ทางนี้กินอีกแล้ว
เนื้อเนื้อ
เห็นแต่ขั้นนวบๆใส่ตัวมัน โอ้มันมาบัดเสาเนาะป่าเนาะ
เออมาแล้วเราเงียบ
นี่หลังนากระจินตัวนั้น นั่นวะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้
้
ใหญ่เลย
ตายตาย เริ่มเทิมเลย ว่าที่มันบ่ถือ มันถืออยู่ตัวนี้
โอ้
เมือบเมือบเลยงามงามเลย
โอ้โหมองลงไปก็ลำบาก <laughs>
โอ้ลำบากขยามันก่อนแต่มัน
ขอให้มันได้ป่ะ
เออ
โอ้กำเตรียมมือเลย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่เลยเป็นน้องตัวนั้นเลย น้องเล็กเลย น้องรองมาน้องเล็ก โอ้หมานเลยครับมือนี่ แต้มที่สี่ครับผม แต้มที่สี่แล้ว เข้าไปแล้วแต้มที่สี่
เตรียมต้มโค
โอ้โหหนักอึ้งเลย
การเลย
โอ้สุดยอดดีป่าน้องนี่
มันเป็นยัง
เอาเบิ้งหลังนี่ดู เอารุ่นไปรุ่นไปแต่พีเลย ว่างันเห็นว่าเป็นน้ำติ่งๆว่ามันกินอยู่นะโอ้กินอีหลี ยังวะ
โอ
ฮะ
้
กินอีหลี โอ้ยังบ่น้องมันคือเป็นสัตว์
ดึงพักไประบาด
ฮะ
โอ้ ตาย
ฮะ
ตายวะ
ตายกะยามาแต่มันยัง
ยังอยู่
โอ้พุ่นอ่ะโอ้เพิ่นเตี้ยนขึ้นไปฮอดพุ่นเลย มันมันครับแต้มนี่ฮะ โอ้ เบิดแล้วเหลือสามหลังนั่นบ่บ่คือต่อเลย
บ่แน่เลย นานบ่แน่
แต้มที่เท่าไหร่เลยแต้มที่ห้ามานี่
แห้ง คือกันเลย
อ่ะเข้าไปเลย
โอ้หนักคือคือ
เข้าทุ่งมันไปเลย มัน ไปไปรุ่นอีกฝากนั่นครับผม พูนฝากเครื่องนั่นผมครับเพราะตรงนี้มันเข้าไปบ่ได้ หกหลายบ่กล้าย่าง กล้าหมุน อีหลาข้างเหลืองหลายเดี๋ยวนี้ วันดีขึ้นดีไป โอ้ยบ่อยู่แล้วคันเสียงนั่น <laughs> ไปไปฟังนั่นเลยครับผม โอ้โหปวดนะจอมยุทธนี่ท่านจอมยุทธ ทางขึ้นก็สั้นติ๊กเลย ปึ๊บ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 อ่าโอ้ตุลักตุเล่หลายครับผม กล้องกะสิสั่นสิเสียแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อครับผม กระเทือนขอบคุณความที่เขามารับชมคลิปให้ครับ ช่องลุงพัฒน์ถ่ายตะพึด ครับผม เอามาแล้วก็ เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อกดติดตามให้แหน่ ขอบคุณหลายๆ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ทางย่างก็เป็นอย่างสูงเลยครับ คุณนะ สวยบ่วิว สวยงามมาก ครับผม พูนครับข้างหน้าพุ่นตรงที่เฮาใส่เบ็ดไว้สามหลังสุดท้าย พูนครับ ข้างหน้าพุ่นมองเฮาใส่ไว้พุ่น ไปไปชมกันจักสิมานบ่มาน ไปพุ่นจอมยุทธไปฮอดพุ่นละ น่ะเห็นแต่หัวไวๆครับผม พุ่นเห็นแต่หัวไวๆย่างพุ่น ไปครับไปลุ้นกันเหลืออีกสามหลังสุดท้ายครับผม ครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับข้างหน้าผม วิวสวยงามมากครับ เป็นทุ่งนา ทางเขาหมู่บ้านเป็น ไงมาลุ้นกันเลย ตามหลังสุดท้าย
สวยวะ
ฮะ เอา
นอนไม่แง่ง
ถือปะ ถือเฉย
นอนไม่แง่ง
ปลาหยังเนาะโอ้โห ปลาคอใหญ่อีกแล้ว โอ้ขึ้นยากไร อ่ะแต้มที่หาไปแล้ว
ยังไม่ค่าย่าง
มาอีกหลังนี่ครับผม เป็นจังไดมาลุ้นกัน หลังนี้แห้วเหลือแต่ขั้น <laughs> กงดงอยู่หันครับผม
ร่อนว่ะ
ไปพ่อใหญ่ลงไปเก็บเอา ท่านจอมยศลงผมบ่ลงละผมบ่ได้ใส่เกือบบวชมา
โอ้ร่อนว่ะ
หลอดมันกินเยอะแสดงมันกินเยอะมันบ่ติด
ตัวน้อย
มันกินช่วงเช้านั่นแหละ
พ่อตัวน้อย
มาย่างไปทาเพื่อนหลังนุ่นครับผม ไปรุ่นอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายนี่ก็แห้วครับผมโกงโดงอยู่ สรุปว่าหมดแล้วครับ หมดกับหลังนี้ละเป็นอันว่าหมดแล้วไปเฮาไปสรุปผลงานกันที่รถหมดแล้วครับผม เดี๋ยวขั้นเบ็ดให้ท่านจอมยุทธเพิ่นลงไปเอา ผมบ่ลงนะผมบ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผมข้างหน้าผม บ่แม่นกำลังจะขึ้นแม้ขึ้นแล้ว สวยงามอย่างขนาดเลยครับผม ฝั่งทางนั้นนะจะเป็นถนนครับมันนั่น ถนนที่เขาจอดนอนเมื่อคืนนี่ข้างทางนี่แหละ เสียงรถแล่นตึมต่ำตึมต่ำอยู่ นั่นเป็นสะพานรถไฟ สะพานรถไฟครับผม เส้นถนนเส้นนี้ก็สิ มุ่งหน้าไปพุ่นละครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับผม สวยงามบ่ วัด หลวงปู่พูนสาธุเด้อโอ้มาหากินทายติดหลวงพ่อหมานแล้วมึน แล้วครับไปไปรุ่นกันที่รถครับบ่มีไม่ไม่ไปรุ่นไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม สรุปผลงานเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งครับ พูนครับรถเขาจอดอยู่พุ่นครับผม ผมซ้ำสาที่เก่าที่เดิมเมื่อใดบ่ได้งานก็สิมาจอดหม้องนี้ล่ะครับผม หม้องพักรถครับ มันมีโฮม มีแหล่งหากินครับผม เอ้ยสวยงามครับ นี่เป็นเขื่อนเป็นนาไฟครับผม โอ้ไม่ยังมาพอเครื่องบินใหญ่ปะนี่ โอ้อันนี้เครื่องเฮ็ดหยังครับผม
ฉีดยาหว่านข้าวครับ
โอ้ฉีดยาตรงนี้เหรอ
ครับ
โอ้โอ้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขยับรถให้ผม เป็นไรไม่เกะกะไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณครับโอ้นี่เพิ่นกำลังจะมาฉีดยาครับพี่น้อง นี่ โอ้อันนี้ เครื่อง บ่เคยเห็นนี่นะฮะแต่เคยเห็นครับผมพี่น้องเขาเรียกเครื่องอะไรครับมัน
โดนครับเรียกโดน
โอ้โหมันใหญ่ปานนี้เนาะ อ่ะครับไปขัดถามมาเบิ่งกันตอนเพิ่น เอาขึ้นไปฉีดครับผม โอ้ไปแล้วครับพุ่น ตอนขึ้นท้ายว่าท่านเมื่อกี้นี่ โอ้เนียนดำขึ้นมาขึ้นมาเพิ่นเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าตัวครับนี่ โอ้จะได้พากันง่ายเจ้าของหน้าเพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม ไปปักเบ็ดขึ้นมามาพอพอดีก็ได้ ขอเบิ่งน้ำเพิ่น ครับก็สิทำหน้ากันแล้ว ยาฆ่าหญ้าครับผม ฆ่าหญ้าไม่ได้ฆ่าตานะ ครับผมกลับมาถึงรถแล้วครับมามาสรุปผลงานกันครับผมเทออกให้เบิ่งเลยครับ ว่าจะได้จักตัวเข้ามาเบิ่งกัน โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวอันนี้แม่มัน ตัวนี้ตัวนี้บดตายเขาถังครับผม สี่ ห้า หกตัวโอ้โหมันครับมื้อนี้มันมันได้หกตัวอันนี้ค้างไว้ครับบ่ตายค้างไว้ได้กินอีกมื้อใหม่อันนี้มื้อนี้ก็สิเมนูหยังก็คอยจังมาลุ้นกันอีกคลิปหน้าครับผมตัวบักใหญ่บักเอฟเลยถ้าเราไปยามแต่เมื่อคืนก็คือสิบ่ตายดอกครับเพราะว่าไปรอบนึงแล้วบ่ทันกินบ่กินก็เลยบ่ไปอีกรอบสองเลยคิดว่าคืนเช้าจังเบิ่งเทื่อเดียวว่าซั่นก็โอเคครับเดี๋ยวมาครับผมก็สรุปผลงานเรียบร้อยครับก็ได้ปลาหกตัวคลิปนี้ก็ขอจะจบลงเพียงแค่นี้แหละครับผมขอขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมคลิปให้เขามาแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมได้สามสี่สามที่ได้นี่ก็สามครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวถามมาเบิ่งกันอีกคลิปหน้าคลิปทำกับข้าวครับผมโอเคครับสวัสดีครับ